เออกินน้ำแข็งเนี่ยมาม่าน้ำแข็งมาให้เนี่ยเออกินน้ำแข็งลูกกินน้ำแข็งชื่นใจชื่นใจเลยเออคิดถึงหมาม่าคิดถึงหมาม่าไปกินน้ำแข็งลูก เอ้ยดูกระดิกหางดิดูกระดิกหางได้กินน้ำแข็งชื่นใจคนท้องลูกเออลูกกินข้าวลูก กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่าเนี่ยนวัดเม็ดอ่ะเอาเปล่าเอาเปล่าเอายุยยุย คนท้องตัวเล็ก B2 คนท้อง ตัวเล็ก B2 คนท้อง ตัวเล็ก B2 ไปอย่างไวลูก คนท้อง ตัวเล็ก B2 คนท้อง ตัวเล็ก B2 B2 อดกิน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช้าเองไปดุน้องไม่ได้แน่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 กินขนมต่อ ไอ้ตัวเล็ก คนท้องอุ้ย <laughs> คนท้อง B2 ไปแล้ว อ่ะตัวเล็กอ่ะคนท้องคะ ท้อง อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่จะล้างพื้นแล้วอ่ะ B2 อ่ะ อ่ะ อ่ะคนท้องของคนท้องค่ะ เออ อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ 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 B2 ตัวเล็ก คนท้องคะ B2 ตัวเล็ก เดี๋ยวรอคุณ คนท้องค่ะ อ่ะตัวเล็ก B2 อ่ะ B2 แม่ให้เลยค่ะ อ่ะ B2 อ่ะ B2 อ่ะเร็วๆ B2 B2 มานี่ลูก อยากกินขนมคะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ B2 อ่ะคนท้องคะ อ่ะแม่ให้2 อัน <laughs> มองหน้าแม่ทำไมอะลูกเดี๋ยวแม่ไปแล้วนะคะเออแม่ไปพักผ่อนนะคะแม่เจ็บเข่าลูกเออเดี๋ยวแม่ตั้ง timer ให้พัดลมอะ โชคดีมาหาแม่แล้วลูก มา พรุ่งนี้แม่ต้องไปหาหมอแม่ไม่ได้พาหนูไปนะเดี๋ยวไปวันพฤหัสก็แล้วกัน เดี๋ยวพฤหัสแม่มารับตอนเช้านะคะแม่ให้ลูก แม่ให้เออเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะเนี่ยน้ำตรงนี้พองไปละเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้ เออเดี๋ยวเติมน้ำให้ค่ะ เออ เอ้ยวันพระสวัสดีลูกวันพระหมูหยองอ่ะลูกยุยยุย ลิซ่าลิซ่าแม่ไปแล้วลูกบุญรักษาพาคุ้มครองนะลูกนะโอ้ยวันพระเอ้ยลูกยุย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 แม่ไปแล้วลูกจ้ะไปกินขนมนะคะโอเค